เฮ้ยพี่เหมือนฉันจะคลอดลูกเลยอ่ะโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเจ้าหมามันคาบลูกฉันไปแล้วช่วยด้วยอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะณกลางทะเลแห่งหนึ่งมีสองสามีภรรยาที่มาเที่ยวด้วยกันสองคนสวัสดีจ้าทุกคน
ภูมิใจจังเลยที่มีสามีดีๆแบบนี้อ่ะโอ้ที่รักทาครีมกันแดดด้วยนะร้อนๆแบบนี้กลางทะเลอ่ะสงสารลูก
เข้าใจแล้วจ้า
โอ้ยพี่นะอยากจะให้เธอกินอาหารดีๆนะ
อุ๊ยสามีฉันเนี่ยรักแล้วก็ห่วงฉันแล้วก็ห่วงลูกในท้องมากเข้าใจแล้วและฉันคิดว่ามาทะเลทั้งทีก็ต้องทำอาหารให้แฟนกิน
โอ้ยผมรักภรรยาผมมากเลยแบบนี้ต้องไปเอาน้ำผึ้งมาให้ภรรยาผมกินแล้วแหละเอาเป็นว่านะลูกของผมถ้าได้กินน้ำผึ้งก็คงแบบว่าผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง
เอาล่ะถ้าฉันทำอาหารให้แฟนแบบนี้ประจำเนี่ยแฟนก็จะรักฉันขึ้นฉันมีความสุขจังเลยอร่อยชะมัดอะฉันทำ
อืมโอ้แฟนไปทำอาหารให้ผมนี่นะลืมไปเลยว่าเธอท้องอยู่ที่รักโอ้แดดร้อนก็ร้อนเนี่ยเรามาปิกนิกกันกลางทะเลก็จริงอยู่หรอกแต่ว่านะถ้าผิวพรรณเธอเป็นอะไรไปเนี่ยพี่ว่ามันจะส่งอันตรายถึงลูกนะกางร่มให้ดีกว่า
เฮ้ยก็รักฉันเกินไปหรือเปล่าเนี่ยขอบคุณนะที่รักฉันน่ะไม่มีใครรักเกินเท่าพี่แล้วแหละขอบคุณที่ให้ทุกอย่างกับฉันนะตั้งแต่มีลูกเนี่ยพี่ก็ทำทุกอย่างเพื่อฉันตลอดเลยอะ <laughs> แล้วแบบเนี้ยจะไม่ให้รักได้ไงที่รัก
โอ้ถ้ารักพี่จริงเนี่ยไปนั่งพักผ่อนได้แล้วเดี๋ยวพี่ทำเองนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแดดค่อนข้างแรงใส่แว่นตาถนอมสายตาไว้ด้วยจี
อุ้ยใส่ใจพิเศษ
เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จพี่จะพาไปเที่ยวนะ
<laughs> ได้เลยและนี่คือเรื่องราวของฉันและก็สามีและลูกในท้องที่กำลังจะคลอดออกมาแต่จะว่าไปพวกเราไม่รู้เลยว่าเราจะสูญเสียคนที่รักไปเมื่อไหร่พวกเราใช้เวลาร่วมกันและสามีก็ตามใจที่พาฉันมาที่กลางทะเลเพราะว่าฉันอยากจะมาพักผ่อนสามีทำน้ำผึ้งให้กินด้วยดีใจจังเลยจะได้บำรุงผิวพรรณให้ลูกรีบกินดีกว่าฉันจะหาสามีที่ดีแบบนี้ได้ที่ไหนนะลูกเอ้ยรีบออกมานะดีจังเลยนะมีคู่มือแบบว่าดูแลลูกด้วยอะ
เอ๊ะที่รักเอาล่ะไปเล่นน้ำกันดีกว่านะ
แป๊บหนึ่งสิพี่ฉันกำลังอ่านคู่มือดูแลลูกอยู่วันนี้น่ะฉันมีความสุขจังเลยแต่ดูเหมือนว่าทำไมเรือดูเหมือนมันแล่นออกจากฝั่งอะ
เอ๊ะพี่ก็คิดเหมือนกันนะเหมือนเรามาไกลกว่าเดิมอะลองโดดดึงเลย
<laughs> น่าจะไม่ใช่แล้วแหละพี่ระวังด้วยนะ
เฮ้ยตกใจหมดเลยเนาะว่าไปเรือออกมาจากฝั่งขนาดนี้สงสัยคืนนี้เราก็ต้องนอนที่นี่เลยเอ้ยลือเกือบล้มอ่ะงั้นคืนนี้ก็นอนที่นี่ก่อนแล้วกันนะ
ได้สิโชคดีนะที่คุณหมอบอกว่าลูกของเราออกเดือนหน้านะเอ้ยวันนี้โชคร้ายชะมัดเลยอ่ะได้ติดอยู่ที่เรือแหงเลย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเล่นน้ำให้ดูนะน้องนั่งดูพี่แล้วกันดูนั่นนี่แน่
<laughs> น่ารักจังและในตอนที่เรือมันแล่นออกไปไกลพวกเราไม่ได้นึกเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นเพราะในคืนนี้น่ะมีทั้งพายุแล้วก็ฝนหนักมาก
ทุกหน่วยโปรดทราบทุกหน่วยโปรดทราบผู้ดูแลทะเล เฮ้ตรงนั้นมีเรือด้วยอะหมายความว่าไงอะก็เจ้าหน้าที่แจ้งแล้วไม่ใช่เหรอว่าวันนี้น่ะมีพายุแรงเขาไม่ให้ออกเรืออ่ะอุ้ยตายแล้วทำยังไงดี ก็น่าจะเป็นครอบครัวเขามาเที่ยวแล้วก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่นะสิแบบนี้น่ะเราต้องขี่เรือไปเตือนเขาแล้วนะเดี๋ยวพายุจะเข้าแล้วอะ
โอ้ยแบบนี้ทุกทีเลยทำไมไม่ดูสภาพอากาศซะก่อนถึงจะแล่นเรือนะ <laughs> ฉันไม่สนใจหรอกนะฉันน่ะมีความสุขที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นฟ้าหรือฝนถ้าฉันมีสามีอยู่ข้างๆฉันก็ไม่กลัว เพราะจังเลยสามีเอ๊ะอยู่ดีๆฉันก็รู้สึกเจ็บท้องแฮะพี่
โอ๊ยเป็นอะไรอะที่รัก
พี่มันมีน้ำอะไรออกมาไม่รู้อะ
ฮะก็กำหนดคลอดเดือนหน้าไม่ใช่หรอไม่จริงนะเฮ้ยทำไงดีอะ
โอ๊ยเจ็บท้องไม่ไหวแล้วอะทำไงให้ดีโอ๊ย
พี่จะทำยังไงดีเนี่ยโอ้พอลงมาถึงตรงนี้เนี่ยมีเรืออยู่ตรงนั้นจริงๆนะดูเหมือนจะมีปัญหาด้วยอะเกิดอะไรขึ้นกับเรือลำนั้นหรือเปล่านะพอเอาเรือมาเถอะเราจะต้องไปบอกเขาว่าให้เอาเรือเทียบท่าได้แล้วโอ้ดูนั่นสิพายุกำลังมา
ช่วยด้วย
เสียงเหมือนขอความช่วยเหลือเลยอะงานยากแล้วทีนี้น่ะทั้งพายุก็จะเข้ามาเราก็ต้องเข้าไปช่วยพวกเขาก่อนแล้วกันปะ
และในคืนนี้นั้นฝนตกหนักมากและสภาพอากาศก็แย่ไม่รู้ว่าน้องหมาสองตัวนี้น่ะลอยมาติดที่นี่ได้ยังไงเอ๊ะเอ๊ะนั่นมันโอ๊ยจะเจ็บท้อง
เฮ้ยมีลูกหมาด้วยที่รัก
โอ๊ยแต่ฉันเจ็บท้องไงโอ๊ยดีขึ้นแล้วแฮะโอ้ยเกือบตายอ่ะพี่สงสัยมันก็แค่บอกอาการเฉยๆอ่ะ
แบบนี้ก็ต้องรีบเอาเรือเข้าท่าแล้วสิทำยังไงนะแต่ว่า
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงน้องหมาไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ้าเรื่องลูกเราล่ะ
โอ้ยลูกเราไม่ออกวันนี้หรอกมันก็แค่เจ็บท้องน่ะพอเข้าฝั่งก็ค่อยไปหาหมอเอาละกันนะเฮ้ยแต่ลูกหมาตรงนั้นน่ะเราต้องช่วยเขาก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะช่วยเขาเองนะน้องแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ได้เจ็บท้องอีกอะ
แล้ววันนั้นฉันสามีก็ตัดสินใจที่จะช่วยเจ้าหมาพวกนี้พี่รีบลงไปช่วยมันแล้วมันว่ายมาแต่ไหนเนี่ยดูท่าทางจะหนาวน่าดูนะ
น่าสงสารจังเดี๋ยวพี่จะลงไปช่วยมันเองนะเอ๊ะดูเหมือนมันจะเป็นหมาฝาแฝดด้วยอะมานี่แล้ว
พี่ระวังนะและตอนนั้นสามีของฉันก็ได้ช่วยเจ้าหมามาได้ดีใจจัง
อ๋อเป็นเด็กดีนะเจ้าหมาน้อย
ไม่รู้ว่าพวกมันมาแต่ไหนแต่ว่าพายุน่าจะพัดมันมาไกลเลยแหละที่รักขึ้นมา
น่ารักจังเลยเนอะแบบนี้เนี่ยเราจะเก็บไปเลี้ยงคู่กับลูกเราดีไหม
เฮ้ยเอ๊ะไม่ไหวจะอ้วกโอ้ยพี่
เนี่ยอย่าบอกนะว่าจะคลอดลูกอะ
ฉันไม่น่าจะล่าใจเลยฉันว่าใช่แน่ๆพี่ไปเรียกคนมาแล้ว
เฮ้ยทำไงดีช่วยด้วยครับมีใครเห็นผมหรือเปล่าช่วยด้วยครับเมียผมจะคลอดลูกแล้วอะทำไงดีทำไงดีกระโดดน้ำไปเลยแล้วกันนะไปขอความช่วยเหลือ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้สามีของฉันไม่อยู่ฉันอยู่กับลูกหมาสองตัวเนี่ยนะโอ้ยออกมาแล้วหนึ่งคน โอ้โอ้ลูกอย่าร้องนะโอ้ยลูกของฉันโอ้ยหงุดหงิดสามีชะมัดเลยลูกฉันคลอดแล้วเนี่ยหายหัวไปไหนกันนะเอ๊ะโอ้ยและไม่นานฉันก็เจ็บท้องลูกคนที่สองงั้นเหรอเฮ้ยฉันจะคลอดลูกอีกคนงั้นเหรอแต่ตอนนั้นฉันกำลังคลอดคนที่สองอยู่ดีๆเจ้าหมาตัวนี้นะก็ได้กระชากเจ้าเด็กน้อยลงไปในทะเลเฮ้ยไม่นะ
ฉันไม่รู้เลยว่ามันหิวหรืออะไรพี่พี่อยู่ไหน มันเอาลูกเราไปแ
เจ้าสามีโง่เอ้ยโอ๊ยดูเหมือนว่าฉันจะคลอดอีกคนงั้นเหรอเฮ้ย
ช่วยด้วยผมทำตัวไม่ถูกแล้วช่วยด้วยครับดูนั่นสิอะไรเนี่ยพวกเราเนี่ยกำลังจะเดินทางเข้าไปหาเลยนะคะคุณจะว่ายมาทำไมช่วยด้วยเมียผมคลอดลูกครับเมียผมกำลังจะคลอดอะไรนะช่วยเขาขึ้นมาก่อนครับได้ได้ได้นั่นครับเรืออยู่ตรงนั้นเมียผมอยู่ตรงนั้นครับรีบไปแล้วมีคนคลอดลูกกลางทะเลงั้นเหรอคุณคะใจเย็นๆนะที่รักอดทนไว้พวกเรามาแล้ว
เอ๊ะ โอ้ฉันไม่ไหวแล้วพี่
ที่รักคลอดแล้วเอ๊ะลูกของผมลูกผมคลอดแล้วเหรอ
ไอพี่เฮงสวยเอ้ยเอ๊ะพายุมาตายแล้วและในตอนนั้นเองที่พายุมันพัดมาจนทำให้ลูกลูกคนที่สองตกทะเลไปแล้ว
เฮ้ยมันพัดไปแล้วอ่ะลูกเฮ้ยใครก็ได้ช่วยลูกผมหน่อยครับไม่นะไม่
พี่เราเสียลูกไปสองคนแล้วนะเพราะพี่เลยทำไมถึงได้ทำอะไรช้าขนาดนี้นะรู้ไหมว่าไอ้หมาบ้านั่นมันคาบลูกของเราไปทั้งสองคนเลยเราได้ลูกแฝดลงไปเลยนะ
ได้ได้พี่จะรีบลงไปหาลูกเลย
แต่สุดท้ายสามีของฉันก็ว่ายน้ำจนอ่อนแรงจนเขาเสียชีวิตไปในที่สุดไม่น่าเลยฉัน
คุณคะยังไงซะก็ต้องรีบกลับเข้าฝั่งก่อนตอนนี้ทั้งลูกทั้งสามีของคุณหาไม่เจอแล้วนะ
ที่รักฉันขอโทษนะลูกๆแม่ขอโทษและสุดท้ายฉันก็เชื่อว่าสามีและลูกของฉันตายไปแล้วแต่ว่าฉันก็คงยังหวังว่าลูกของฉันจะมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักทีรอแม่นะลูกนะโอ้ยเอาล่ะฉันเป็นดาราระดับแถวหน้าเลยนะแล้วก็เป็นไฮโซด้วยฉันน่ะเพิ่งเดินออกมาจากงานเมื่อกี้น่าเบื่อชะมัดเลยออกมาเล่นริมทะเลหน่อยแล้วกันนะเอ๊ะเอ๊ะ คุณคุณคะอย่าเพิ่งไปค่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้หรือเปล่าคะ
เสียงเด็กเหรอคะไม่เห็นได้ยินอะไรเลยนะหูคุณดีเกินไปไม่มีเด็กที่ไหนหรอกมาเล่นที่นี่นะไปละ
เอ๊ะแต่ฉันเห็นจริงๆนะฉันชื่อว่าคุณเมวาดเด้อ
ว้ายเด็กจริงๆด้วยลูกใครเนี่ยมีหมาด้วยแฮะ
โอ้โหไม่ต้องร้องนะหนูน้อยน่าสงสารจังนะเอ็นดูด้วยพวกแกเป็นใครเนี่ย
ว่าไปนะเด็กมาจากทะเลงั้นเหรอสงสัยพายุเมื่อคืนแน่เลยเฮ้ยหรือว่าพ่อแม่ใครเอามาปล่อยหรือเปล่าใจร้ายจังเลยนะ
และในอีกขณะชายฝั่งหนึ่งดูเหมือนจะมีเด็กน้อยที่ยังคงรอดชีวิตกับเจ้าหมาตัวเล็กอยู่ แต่แล้วก็มีใครบางคนที่เป็นโจรเธอมีชื่อว่าจีเนสเธอน่ะเป็นโจรคอยปล้นคนที่มานอนที่ชายหาดไงอยากจะมาปล้นกับฉันไหมล่ะฉันปล้นเก่งนะโอ้ยนอนดีกว่านะ
โอ้บรรยากาศน่านอนจริงๆเลยนะเท่าเนาะ
เอาล่ะอยากดูฝีมือของฉันไหมล่ะฉันชื่อว่าจีเนสแปลว่าฉลาดและฉันก็เป็นโจรย่องเบาค่อยๆเอาแบบนี้แล้วก็วิ่งโลด <laughs> สนุกชะมัดเลยอะเอ๊ะ
ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อันนะนี่เจ้าหนูน้อยเงียบๆหน่อยไม่ได้หรอทำไมต้องร้องเสียงดังด้วย
โอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะอุ้ยเดี๋ยวเขาจะมาจับฉันเนี่ยเบาๆหน่อยสิโอ้นี่ตบตูดตบตูดโอ้ยโอเคนะ
ถึงฉันจะไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อนนะนะแต่ว่าฉันอยากจะเลี้ยงไว้ให้เป็นโจรเหมือนฉันดีกว่าจะได้มีคนหาเงินด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะดูแลพวกนายเองแล้วกันนะ
และหลายวันมานี้ฉันก็ใช้ชีวิตรอให้ลูกๆของฉันเนี่ยมีการติดต่อกลับมาหวังว่าจะมีใครสักคนพบเจอลูกเรานะพี่เฮ้อฉันไม่น่ามาเลยอะวัน นั้นฉันไม่มาที่นี่ฉันก็คงมีสามีอยู่และก็มีลูกที่น่ารักทั้งสองคนเลยเนี่ยพี่คะฉันจะโปรยดอกไม้แล้วก็ฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะตามหาลูกให้เจอนะและนี่แหละคือคำสัญญาของผู้เป็นแม่ไม่ว่ากี่ปีแม่ก็จะไปหาลูกนะเอาละค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะถ้าลูกฝาแฝดเนี่ยอีกคนถูกรับเลี้ยงจากเศรษฐีและอีกคนถูกรับเลี้ยงจากโจรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมตอนต่อไปได้เลยโหสงสารคุณแม่มากเลยนะคะอยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายเลยทีนี้จะว่าไปก็น่าสงสารสามีเหมือนกันนะคะทำทุกอย่างทุกทางเพื่อที่จะหาคนมาช่วยแต่สุดท้ายแล้วเขาเนี่ยก็ช่วยไม่ทันนะทุกคนน่าสงสารมากแถมตายด้วยอ่ะโอ้โหเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะดูอีกแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้พี่ไอด้วยนะไว้เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
森林深处藏秘密。